สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดูขั้นตอนการปลูกผักในเข่งพลาสติก ที่เราซื้อมาแล้วก็ที่ผมได้ทำคลิปปลูกผักไปให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทุกขั้นตอนที่ผมทำนะครับ ว่าการปลูกผักในเข่ง มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นเข่งพลาสติก ยี่สิบ บาทนะครับผมตามร้านขายทุกอย่าง ยี่สิบ หรือตามร้านขายพลาสติกอย่างนี้นะครับนี่นะครับความกว้างของเข่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร นะครับผมความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ใบละ ยี่สิบ บาทนะครับผม เหตุผลที่ผมเอานำเข่งมาปลูกผัก นะครับผม เป็น สองแบบคือหนึ่งเข่งเนี่ยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ารูตะข่าย คล้ายๆเหมือนตะข่ายเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้พืช แล้วก็ดินได้รับออกซิเจนจะทำให้พืชนี้โตสวยกว่ากระถางนะครับถามว่าปลูกในกระถางก็ดีไหมในกระถางก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าในเข่งเนี่ย ผมมาทดลองปลูกแล้วมันก็จะทำให้พืชผัก สวยงามเหมือนกันนะครับผมก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลูก ผักหรือปลูกพืช ได้หลายระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นผัก พวกผักพื้นบ้านผักสลัดผักในครัวหรือไม่ก็จะเป็นมะเขือ พวกนี้นะครับหลายๆอย่างก็จะปลูกได้หลายอย่างในหนึ่งเข่งแต่ถ้าเป็นกระถางเราซื้อมาหนึ่งใบ นะครับใบเล็กๆขนาดแปดนิ้วที่ผมก็เคยปลูกนะครับก็จะปลูกได้เฉพาะผักสวนครัวแล้วก็ปลูกผักสลัดนะครับผม ส่วน ตะกร้าเนี้ยจะสามารถ ทำได้หลายรูปแบบแล้วก็ปลูกผักได้หลายรูปแบบนะครับ สมมติตะกร้านี้ยี่สิบบาทนะครับแต่สามารถปลูกผักสลัด ที่เป็นพุ่มใหญ่ได้สี่ต้น แต่ถ้าเกิดเป็นพวก พุ่มสูงอย่างเช่น green cos red cos ก็สามารถปลูกได้ถึง เจ็ดถึงแปด ต้นนะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับขั้นตอนการทำของผม นะครับผมว่าการปลูก ผักในเข่งหรือการ เอาดินใส่ในเข่งปลูกผักเนี่ยมันจะมีประโยชน์ และก็จะทำให้พืชสวยงามแล้วก็เราได้ประโยชน์อย่างไรบ้างจากในเข่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำทุกขั้นตอนนะครับที่ผมได้ทำนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษใบไม้แห้งนะครับของที่บ้านใครมีก็นำมาใช้ได้นะครับ นี่นะครับผมก็เอาอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีฟางเยอะๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีฟางเยอะๆก็ใช้ฟางอย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นเศษใบไม้แห้งนะครับ มาใส่นะครับผม นี่ครับ อ่าสำหรับ ถ้าเราปลูกผักนะครับเราก็ ใส่พวกเศษใบไม้แห้งใส่เศษฟางให้ให้เยอะหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไป ใส่ดินเยอะนะครับผมนี่นะครับ เห็นนะครับ อันนี้นะครับเศษใส่ใบไม้แห้งแล้วนะครับผมก็จะเอาอันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอาขี้งัวแห้งนะครับผม เดี๋ยวผมเอาขี้งัวแห้งมาราดนี่นะครับใส่ลงบน นี่นะครับ ใส่ลงบนเข่งนี่นะครับ นี่นะครับเป็นขี้งัวแห้ง โอเคครับ แล้วก็จะเป็นฟางอีกหนึ่งรอบก่อนนะครับ นะครับผมก็เอาฟางกดลงไป นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ ใส่ลงมานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมเราถึงใส่ขี้งัวแห้งแล้วก็ใส่ใบไม้แห้งใส่ฟางนะครับผมส่วนใครที่มีหญ้าแห้งตามบ้านนะครับที่เราตากเอาไว้แล้วเราตั้งเอาไว้จนหญ้ามันแห้งแล้วเราก็เอามาใส่ได้นะครับแทนได้ทุกอย่างนะครับเป็นพวกพืช ที่เราได้ถางเอาไว้ในบ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามูล ขี้งัวเนี่ยนะครับใส่ลงไปอีกนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับใส่ไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาอ่า ก่อนจะใส่ดินผมจะเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผสมน้ำลดลงก่อนนะครับผม นี่นะครับเราก็เอาน้ำจุลินทรีย์ นะครับผม สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นตัวช่วย ดึงอาหารสร้างอาหารช่วยย่อยย่อยย่อยอาหารนะครับนี่นะครับ ผมก็ลดลงไปในนี้นะครับผม โอเคนะครับ ครับผมอันนี้นะครับนี่ตามที่ทุกคนเห็นนะครับนี่ก็ประมาณครึ่งหรือว่าเกินครึ่งมาแล้วนะครับที่ผมใส่ใบไม้แห้ง ขี้งัวแล้วก็ฟางลงไปนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับ ต่อไปผมก็เอาดินเลยครับทีนี้ก็จะเป็น ดิน ของผมเองนะครับ ดินตีสหายก็ใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ พอเราดินใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วของผมก็ นำมูลไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ มูลไส้เดือนของผม เอามาใส่ ลงในดินนะครับผม นะครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับมูลไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเอาฟางแห้งมาปิดด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อผมจะรักษาความชื้นของดินเนี่ยนะครับ ไม่ให้ดินเราแห้งนะครับผม พืชผักก็จะชอบนะครับผม ผักเราจะไม่ดินเราจะไม่แห้งนะครับ ผักเราจะได้มีอาหารทานได้ ง่ายสะดวกนะครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นดินที่เราใส่ในเข่ง แล้วก็ทุกอย่างใส่ลงไปในเข่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ดินประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเราจะปลูกผักที่มีรากที่แบบ ไม่ต้องการรากลึกลงไปนะครับ แต่ผมจะมาบอกประโยชน์ว่าทำไมการปลูกผักในเข่งแล้วจะได้ผลดีนะครับผม ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับ ที่ทุกคนได้มองได้ได้ดูนะครับว่าที่ผมใส่หญ้าแห้ง ใส่ขี้งัวแห้ง แล้วก็ใส่ฟางนะครับ ถ้าเราปลูกผักในเข่งนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปลูกผักครั้งแรกนะครับ เราปลูกไปปุ๊บเรารดน้ำทุกวันนะครับ ดินก็จะยุบยุบตัวลง สาเหตุเกิดจากการที่หญ้าแห้งกับฟางนะครับ ที่เราใส่ลงไปด้านล่างนั้น ยุบตัวลงนะครับผม ต่อมาถ้าเกิดว่าเราปลูกผักในรอบที่สองเราก็ใส่ดินปลูกของเราไปเพิ่มนะครับ ไปเพิ่มให้เต็มเข่งนะครับผม พอเพิ่มให้เต็มเข่ง พวกหญ้าแห้งฟางแห้งที่ ได้ย่อยสลายลงไปได้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะกลายเป็น ปุ๋ย หรือกลายเป็น ซากพืช ที่เราสามารถนำกลับมาใช้ผสมดินปลูกของเราได้ครับ นะครับผมการที่เราทำปลูกในเข่งนี้ เพื่อหวังประโยชน์จาก การย่อยสลายของหญ้าแห้ง ที่เราได้ทำลงไปด้วยนะครับเพราะว่าต่อไปเป็นการปลูกผักในรอบที่สามเราก็เท ดินจากเข่งของเราออกมาทั้งหมดนะครับทีนี้ข้างล่างก็จะกลายเป็นเศษขุยหรือเศษซากพืชเล็กๆจากการย่อยสลายของ ซากพืชและเราได้ มีตัวช่วยก็คือขี้งัวที่เราใส่ลงไปเป็นตัวย่อย ซากพืชของเรานะครับผมนี่นะครับ แล้วมันก็จะเกิดประโยชน์ทีนี้เราก็จะเอาดินทั้งหมดที่อยู่ในตะกร้านะครับผม ในเข่งนี่นะครับมาคว่ำเทออก แล้วก็เอาดินส่วนผสมนี้ทั้งหมดผสมกันแล้วพอเราจะปลูกรอบใหม่ เป็นรอบที่สามนะครับเราก็เอาหญ้าแห้งกับฟางมาใส่เหมือนเดิม ทีนี้เราก็เอาดินของเรามาผสมกับ ซากพืชที่เราได้จากการปลูกรอบทั้งสองรอบมาผสมกับดินแล้วก็จะช่วยประหยัดดินเราและเราก็ได้สารฐานอาหารเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการปลูกในเข่งนะครับผม เพราะว่าซากพืชแล้วก็ ดินของเรานั้นก็จะได้รับออกซิเจนจากรอบเข่งเลยครับ ของเรามันเข่งนี้มันจะไม่ได้ปิดกั้นเหมือนกับกระถางนะครับผมนี่นะครับ ของเราก็มันจะเกิดการย่อยสลายมันจะไม่ไม่เกิดแก๊สนะครับผมเพราะว่า รอบเข่งก็จะเป็นตาข่ายหมดเลยนะครับผมก็จะไม่เกิดแก๊สขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็ทำอย่างนี้มา ปลูกผักมาสองรอบแล้วนะครับเราจะให้ทุกท่านดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาพูดคุยว่าประโยชน์ของการเราใส่ลงไปในเข่งเนี่ย มันจะมีประโยชน์สองต่อก็คือว่าการ ย่อยสลายของซากพืชซากซากพืชที่เราได้ หมักหมมลงไปด้านล่างก่อนที่เราจะใส่ดินลงไปนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาฟางมาปิดด้านบนนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาฟางมาปิดไปด้านบนเพื่อรักษาความชื้นของดินด้านล่างนะครับ แล้วก็รดน้ำ ที่เราได้ใส่หมูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับผม ถ้าเป็นดินหมักตัวนี้นะครับ เราก็สามารถปลูกลงได้เลย นะครับ นี่นะครับ ทุกคนสังเกตได้ พอผมรดน้ำลงไป ก็จะไม่มีการ ขังของน้ำนะครับเห็นไหมครับ ดินก็จะดูดลึกซึมลงไปด้านล่าง นะครับ ผม แล้วเราก็สามารถปลูก ผักได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพวกตระกูลผักสลัดที่เป็นพุ่มใหญ่ก็ได้สี่ สี่ต้น ถ้าเป็นตระกูลพวกพุ่มสูงกรีนคอสก็จะได้ เจ็ดถึงแปด ต้นนะครับ เราก็เรียงอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะไปวางเรียงไว้ข้างบ้านนะครับ ผมแบบสวยๆในเข่งได้นะครับ ผม ก็กระถางที่เราซื้อมาปลูกมันอาจจะถูกกว่าครับ แต่มันปลูกได้หนึ่งต้นตะกร้านี่ยี่สิบบาท ก็สามารถปลูกได้สี่ถึงแปดต้น ถ้าเป็นสลัดนะครับ วันไหนที่เราไม่ได้ปลูกสลัด เราก็นำมาปลูกมะเขือพริก ได้หลายอย่างนะครับ ผมเป็นพืชพืชผักสวนครัว มะเขือยาวถั่วฝักยาวไร้ค้างอะไรอย่างนี้ เราก็จะเอามาใส่ปลูกได้นะครับ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างในหนึ่งเข่งนะครับ ผม เปลี่ยนแปลงได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นนั้นว่า สิ่งที่ผมได้ทำผมก็ได้มาอธิบายและมาคุยกับ ทำให้กับทุกๆคนได้ดูนะครับ ผมในวันนี้นะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ